สวัสดีครับ ผมดาวบ้านดอนครับ มื้อนี้มาแนะนำ Hero ครับ Hero นี่ มันเป็นของดีเป็นยาดีครับ ผู้เป็นเงียวยัดเงียวฝืดเงียวขัดเงียวเครื่องเงียวบ่พุ่งเงียวบ่จาก เงียวยัด ยัดหากกางเกงเจ้าของ ส่วนมากอายุที่หลายๆครับ เอาพอหลัก50 60ขึ้นมามันมักสิเงียว ฝืดฝืดเงียวขัดขัดเงียวเครื่องเครื่องนะครับพี่น้องถ้าเป็นแบบนี้บอกกันต่อๆไปเลยครับ คนเป็นหลาย ปวดคักๆปวดจนแสบลูกหมาก บัดย่างไปว่าที่เงียวคักๆเข้าไปกระสนยับเข้าไปใกล้ๆสันแล้วยับเข้าไปใกล้ๆเงียวพอยัด <laughs> โอ้ยพอจะได้ตัวนี้แล้วมากินครับกับผมซัดลงไปแล้ว แห่งนะใส่กันละ2 เม็ดหลดว่าให้กินเม็ดเดียวฟาดสองหลดวันสนอก บ่ท่านโดนครับพี่น้องครับ ปวดเจ้าเจ้ามาไปเยี่ยวบัดนี้จากจนได้ถอยออกมา <laughs> โอ้มันไกลโถ <laughs> มันไกลโถบดบ่แม่นตัวนี้ว่าซั่นก็เลยถอยออกมาครับ มันจากรถครับพี่น้องครับ เอา สิเชื่อผมหรือบ่เชื่อก็ตาม แต่ว่าลองเบิ่ง ลองเบิ่งครับ อันนี้ก็ราคาก็บ่แพง ราคาก็หลักร้อยคือกัน แต่ว่าเฮาบำรุงไว้ ลูกหมากของเฮาเฮาก็สิเหี่ยวบ่ขัดเหี่ยวบ่ฝืดนะครับ แล้วก็คันเหี่ยวบ่ขัดเหี่ยวบ่ฝืดเนี่ย มันก็บ่ได้ขึ้นหยังหลายเด้คนเฮาแม่นบ่แสดงว่าสุขภาพดีนะครับ เอาดีบ่ดี ลองซื้อไปใส่เบิงซื้อไปกินลองเบิงครับ Hero Hero กินแล้ว แข็งแรงเหี่ยวจากบ่มีฝืดบ่มีเครื่องครับ ลองเบิ่งครับ